สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมื้อนี้ก็มาพบกับช่องเจ้ขาวเซโน และก็แม่น้อยแฟมิลี่มื้อนี้
สบายดีจ้า
ก็สิ มื้อนี้เฮาสิมาเว้าเรื่องน้องคำหล้าลำละครหรือว่าน้องคำหล้าเพชรลำเพลิน F จะเป็น FC เพิ่นแหละ
เพชรลำเพลินพี่น้อง
แม่นน้องคำหล้าสิมาเว้าแล้วมันก็มีหลายประเด็นก็คือว่ามี FC แบบฝั่งไทยหรือกับ FC เมืองนอกประมาณนี้คอมเมนต์มาว่าเป็นหยังคนลาวถึงบ่นิยมคำหล้าด้วยเหตุผลหยังมันก็มีหนึ่งสองสามสี่แหละประมาณนั่นแหละ เหตุผลแรกเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เหตุผลแรกก็คือน้องคำหล้าไกลเฮาก็ไปอยู่ไทยก็ได้ประมาณฮอดหรือว่าสองสองสามเดือนฮอดบ่ยังบ่ฮอดเนาะฮอดบ่
ฮอดสามเดือน
ประมาณสองฮอดบ่บ่ฮอดสองเดือนสองเดือนปลายนี่แหละประมาณนี่แหละเพราะว่าแม่น้อยก็บ่ได้อันนั้นปานใดเพราะว่าเพิ่นก็ฟังแต่ในในอันนั่นแหละหอบฟันคำโค้งของเพิ่นในคลิปหอบฟันคำโค้งของเพิ่นแหละก็คือประเด็นน้องเขาก็ไปใหม่แบบสินะและก็ถามว่าเพลงน้องเขาไวบอกกับดังไวเนาะเพราะว่าหนึ่งสิบสองหมื่นได้ล้านวิวเจ้ามันนี่ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์อันหนึ่งเพราะว่าหนึ่งน้องเขาฮักกาไปได้สองสามเดือนแล้วก็ออกเพลงขนาดน่ะอีกจังหนึ่งที่ได้ไว้กันหนึ่งหนึ่งย้อนมีคนซอยผลักดันคนสนับสนุนโดยเฉพาะว่า
สองเดือนปลายสองเดือนปลายเนาะ ในคลิป ดังอยู่ไดดังได ได้ล้านวิวเนาะ สนับสนุนผลักดัง แมน
FC ฝั่งไทย FC เมืองนอก FC ลาวก็มีฮะ
มีอยู่พี่น้อง FC เราก็หลายอยู่
ก็มีอยู่ แต่ว่าประชากรลาวตอนนี้เจ็ดล้านหน่อยๆเนาะเจ็ดล้านหน่อยๆแต่มาอยู่ลาวกับประมาณเท่าไหร่อยู่ลาวแท้ๆอาจจะหกล้านหรือหกล้าน
บ่ได้ฮอดดอกเนาะ
บ่ฮอดฮอดบ่
อืมมันบ่ฮอดดอกเขาไปทำงานไทยหลาย
ไปทำงานไทยทำงานเกาหลีทำงานอเมริกาแบบว่าหลายประเทศแหละและอีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งที่คนลาวบ่ได้เบิ่งปานใดเพราะว่าน้องเขาก็ประมาณสองเดือนครึ่งมันจะเนาะ
แมน มันไวเกินน่ะนะคนนี้
คนก็ยังบ่ได้นั่นนะ คนก็ยังบ่ได้ฮู้ว่าน้องคนนี้เป็นไผถึงสิมีกระแสทางโลกโซเชียลทาง YouTube แบบ
หากเขาเจ้าฮู้จักหลายใด
ก็ฮู้จักหลาย
แล้วก็มี FC หลายอยู่ทางนี้เขาก็
แม่นแม่นทั้งนี้ก็ฮู้หลาย
อันหยังอันหยังคันเอ่ยว่าคำหลาเขาก็โอ้
คำลาหอฟันคำโขงเออเขาฮู้หรอวะเออเว้ากันต่อประเด็นมันก็คือประมาณแบบว่าในคิดว่าบ่หนึ่งประเทศลาวบางเจ็ดล้านก็จริงแต่บางคนก็ยังอยู่ชนบทแม่นบ่
วงเพชรลำเพลินบ่ แล้วเขาก็ไปเว้ากันน่ะพี่น้อง ฮู้ฮู้ ฮู้เขาก็เว้ากันต่อ แม่น
เน็ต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 
เน็ต Wi-Fi
Wi-Fi ก็ยังบ่ฮอดบ่ถึงบางทีขนาดเจ๊ขาวอยู่ตัวตัวเมืองเนาะตัวเมืองหรือตัวจังตัวอำเภอเนาะ
บ่ฮอดบ่ถึง อำเภออำเภอเมือง
อำเภอเอออำเภอเมืองแบบสินะ
เฮายัง
บางทีเน็ตยังกระตุกทุกคนอันนั้นเพื่อเน็ตสิไปฮอดเพื่อสิอันนั้นอันนี้เพื่อคนสิแซ่ถอกแซ่ถึงมันจะมีปัญหาหลายอย่างเนอะครับว่า
ประชากรลาวเฮาเนาะ
ประชากรลาวถามว่าคนลาวมักคำหลาบ่กามทั้งที่ฮู้หลายนี่นะ
ก็มักหลายอยู่
แล้วมักหลายทุกคนเว้าหมดโดยเฉพาะคนที่ไปทำงานเกาหลี ไปทำงานที่ไทยฮู้จักน้องคำหล้าเมิดและเพิ่นว่าเป็นหยังคือบ่สนับสนุนคนชาติเดียวกัน ทุกคนเขาสนับสนุนเมิดแต่เฮาบ่ฮู้เฮาก็บ่ได้เบิ่งเขาแซ่เขาไปสั่งนะอีกจังหนึ่งเขาก็บ่ได้เฮาก็บ่ได้จักกับคนที่เขาเบิ่งหั้นนะเฮาสิไปถามเขาแบบไปเดินเลาะถามมันก็บ่ขึ้นบ่
แม่น บ่ให้แล้ว
อืม คือแม่น้อยและแล้วก็มักของลาวแล้วเปิดหอมฟันหอบฟันข้ามโค้งหอบฟันข้ามโค้งเพิ่นก็เปิดอ่ะผู้นี้ผู้นี้ผู้นี้เป็นไผเป็นไผทำอิฐนะ
มาก เบิ่ง ฟังเพลงกับฟังนำน่ะ
ฟังเพลงมันก็ม่วนเนาะ
ม่วน
น้องเขาแบบว่าเสียงแบบขยี้อะไรว่าตำสื่อเสียงแบบขยี้มีเสน่ห์อะไรประมาณนั้น และประเด็นที่สามประเด็นที่สองยังสองหรือยังเมื่อกี้นี่
สองแล้วสองแล้ว
สองแล้วมันบ่เออ
สองแล้ววันนี้ประเด็นที่สามเด้อพี่น้อง
เอาว่าเอาประเด็นที่หนึ่งที่สองรวมกันก่อนนะ
อ่า
ที่แบบว่าหนึ่งกับน้องเขาเข้ากับเข้ามาแบบว่า มันก็ไวเกิน มันเวลาสั้นสองเดือนครึ่งสามเดือน มันก็เป็นไปบ่ได้เออมันบ่จักหลายอีกจังหนึ่งเพลงน้องเขาก็ดัง
คนก็ยังบ่ทันรู้จักหลายเนาะ คนก็ยังบ่รู้หลาย
ทุกคนก็ต้องแชร์กันอยู่แล้ว มาก็ซอยกันสนับสนุนอยู่แล้ว พี่น้องคนลาวชาวลาวทุกคนฮะ
แม่น
แต่เขาก็ถามว่าแสดงออกบอกเขาก็กดไลค์กดแชร์บางคนก็เนาะได้จะฟังลูกหลานเปิดให้ก็ฟังแล้วก็บางคนก็ฟัง
ฟัง
บางคนก็บ่ได้กดแชร์คอมเมนต์ที่สำคัญที่บอกว่าทำไมคนลาวไม่นานอ๋อไม่น้อยว่าถือคำหนึ่งคำคอมเมนต์ทุกอันเป็นภาษาไทยคอมเมนต์ภาษาลาวหน่อยสุดนะ
บางคนก็คอมเมนต์บางคนก็ ถูกว่าหยัง น้อยสุดเพราะว่า
ที่เห็นเป็นภาษาลาวฮะ
น้อยสุด
นอกจากคนอยู่เมืองนอกเนาะแบบพี่น้องแบบว่าผู้ใหญ่แบบเพิ่นเพิ่นไปอาศัยอยู่เมืองนอกสมัยก่อนนะนะแล้วเพิ่นก็ยังพิมพ์ลาวได้
แม่น เป็นเป็นคนลาวเพิ่นก็ยังพิมพ์ภาษาลาวเนาะ
เออก็มีส่วนหน่อยบางที่ร้อยร้อยร้อยคอมเมนต์นี่ภาษาลาวประมาณสอง
แม่นหรืออันนั้นนี่ไทยหมดเลยภาษาอังกฤษเออ
ไทยกับ กับภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษกับประมาณสองหรือสาม
สามแม่น
นอกจากภาษาไทยหมดทุกคนก็เลยแปลกใจว่าเป็นหยัง
เพิ่นมีแต่คนไทยเพิ่นว่าเนาะ
คือมีแต่คนไทยสนับสนุนน้องคำหล้าแท้ๆคนลาวที่เห็น YouTube นี่ก็พิมพ์ภาษาไทย
พิมพ์ไทยคือกันพี่น้องพิมพ์ภาษาไทยคอมเมนต์ไปเขาก็พิมพ์ไทยเลยพี่น้อง
เออพิมพ์ไทยคอมเมนต์ไป
ย่านเขาอ่านบ่ออกเนาะภาษาลาวอะ
เออย่านเขาเจ้าอ่านบ่ออกบางเทื่อเขาพิมพ์ภาษาลาวไปหนึ่งครับผมมี เอฟ ซี ฝั่งไทยอยู่อเมริกาอะไรมันยังหลายแบบสิคืออยู่เยอรมันเยอรมันเพิ่นจะคอมเมนต์มาถามเพิ่นจะสนับสนุนคนลาวทุกคนสนับสนุนน้องคำหล้าพูดว่าอีหลีอีกอย่างหนึ่งน้องคำหล้าไปไปเป็นหน้าเป็นตานะคันว่าแบบหนึ่งครับ
หลายเนาะ แม่น ให้แม่นแม่นให้คนลาวเนาะ
เออหรือว่าเป็นทูตวัฒนธรรมน้องเขาไปกับไปไปเสริมสร้างแบบว่าเห็นไหม
ให้มีชื่อมีเสียงว่าคนลาวก็
มีสื่อมีเสียง
ดังอยู่ประเทศอื่นได้
แม่น
เนาะ
ที่สำคัญน้องเขาใส่สุดสุดลาวแล้วก็ร้องเพลงลาวใส่สินลาวเนาะ
ใส่สิ้น ผ้าถุงผ้าถุงเออผ้าถุงลาว
ผ้าถุงลาวสินลาวผ้าถุงลาวแล้วก็ใส่เสื้อลาวร้องเพลงลาวคือมื้อน่ะก็ร้องเพลงไทยดำลำพันไทยดำเนี่ยไทยดำลำพันสักอย่างเนี่ยเจ๊ขาวก็จำบ่ได้แล้วก็มีเพลงเต้นบาสโลบ
เออมีเพลงบาสลบนะบ่ได้ขาดบาสลบ
มื้อนั้นนั่นแหละ มื้อนั้นว่าสิเอาบัตรให้เพิ่นให้ได้ให้เขาไปเบิ่งกลุ่มปิดลืม เพราะว่าเจ๊ขาวก็เอาให้น้องอีกคนหนึ่งแล้วเจ๊ขาวก็เบิ่งอยู่เฮือนคนหนึ่งเขาเบิ่งน้อยหนึ่งรอบหน้าเขามีผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้แล้วก็จะมาให้เพิ่นใบหนึ่งบัดนี้
เออ โอ๊ยเอามาให้แหน่เด้อพอได้เบิ่ง <laughs> พอได้เบิ่งพี่น้อง
พอเพิ่นได้เบิ่งเนาะเพิ่นก็มักมัก ประเด็นที่สามบัดนี้ประเด็นที่สามเน้นบ่
โอเค แม่น
น้องเขาน้องเขาเป็นคนแบบว่าบ่ตอบบ่โต้หยังถามว่าต้องแบบว่าหนึ่งน้องเขาแบบ เป็นคนง่ายๆเป็นคนสบายๆไผเว้าหยังกะอ่านผ่านซื่อๆน้องเขาสิบ่ตอบบ่โต้น้องเขาเมื่อยก็เฮ็ดหน้าบางคนว่าน้องเขายิงบ่ได้ยิงเด้อทุกคนบอกก่อน
โดย เลาคือยิ้มดีอยู่เนาะ
แล้วก็ยิ้ม
เลายิ้มดีอยู่เดะ
ขนาดนางเมื่อยเมื่อย
โทรหานางยังยิ้มเป้ยเลยเนาะ
เออ นางยิ้มเปยเห็นหน้าแม่ขาวเป็นประมาณนี้
อา อา
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถามว่าอีกอย่างหนึ่งประเทศลาวนะประเทศลาวเนาะถามว่าเจริญบ่กับประเทศกำลังพัฒนาเนาะหรือว่าพัฒนาแล้ว
กำลังพัฒนาอยู่
จำผิดกำลังพัฒนานี่แหละ
พัฒนาเรื่อย ๆ ไปซั้นสิว่า
ไปเรื่อยๆแต่พัฒนาก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นแหละก็ดีในระดับหนึ่งตั้งแต่เจ๊ขาวตอนยังน้อยอีกแบบหนึ่งอันนี้ใหญ่ขึ้นจนเท่า
เนาะ <chuckles> มาอีกก็แบบหนึ่งแม่น
ก็แบบหนึ่งก็ดีขึ้นหลาย
ถือว่าพัฒนาเรื่อย ๆ เนาะ
แม่นจะให้เปรียบเทียบอยู่อเมริกาอยู่ประเทศไทยอยู่เยอรมันฝรั่งเศส
อยู่ประเทศไทย มันก็คนละอย่างได๋
มันก็คนละอย่างเน็ตเนิร์ดความศิวิไลมันก็แตกต่างกันนึกออกบ่และคือว่าแหละคอมเมนต์นั่นแหละส่วนหลายก็คอมเมนต์เป็นภาษาไทยเพราะว่าเขาตั้งขนาดตั้ง
แม่น แม่น ชื่อช่องเขายังเป็นภาษาไทย
ชื่อช่องยังเป็นภาษาไทยทุกคนก็อยากชี้
เว้าซี้ซะเนาะ FC ไทยเพิ่นหลาย
แม่นก็อยากชี้แจงแบบนี้แหละก็คือคนลาวก็เข้าคอมเมนต์เพราะเผลอคนลาวห้าสิบห้าสิบในหันเนาะ
คนลาวก็คอมเมนต์ อันหยัง ภาษาไทยเด้อพี่น้อง
ภาษาไทยเนาะ
เราก็ยังคอมเมนต์ไทย เขาย้านเขาอ่านบ่ออกเนาะ
แม่นเขาอ่านบ่ออกบางที
เออ และคนลาวก็อ่านภาษาไทยได้ พิมพ์ภาษาไทยได้ เข้าใจภาษาไทยหลายอยู่เนาะ
แม่นแม่น
แม่นบ่
เพราะว่าอ่านตัวหนังสือมันคล้ายๆกัน
เพราะเออ มันคล้าย ๆกันแม่นแหละ
ก็พออ่านได้ถามว่าเก่งหากเวลาสะกดบ่ปานใดแต่อ่านนี่พอเดามั่วได้
พอ พอ
เออ
พอออกอยู่เนาะ พอแปลออก
แต่อยากบอกคือแบบนั้นแหละคนลาวกับห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าอย่างที่แบบทั้งบ้านเพิ่นแบบในช่องเจขาวสมมุติว่าประมาณสามร้อยคอมเมนต์ไปสินะกับคนลาวกับประมาณร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
เจขาวคิดว่า
ร้อยปลายประมาณนี้เนาะ
คนลาวก็สนับสนุนน้องเพราะว่าน้องมาไวเกินเป็นแบบเป็นคนที่แบบว่ากระแสมาแฮง
หาก็สองเดือนปลายแม่นบ่น่ะ
สองเดือนปลาย
น้องเพิ่นไป
ก็คิดเบิ่งสิบสองหมื่นล้านวิว
อืม อืม สิบสองมื้อล้านวิวแม่
ขนาดน้องเขาจะเป็นไผมาจากใส
ก็ยังดังเนาะ
ก็ยังมาขนาดนี้ก็
เออ ก็ยังดังเอ้า
นั่นแหละก็ขอบคุณก็ขอบใจเนาะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านแหละที่ช่วยผลักดันและผู้ใหญ่ใจดีที่ช่วยสนับสนุนน้องเจ๊ขาวก็ว่าละคนลุกดีใจน้ำน้องว่าตับซื่อ
ที่จะ สนับสนุน <laughs>
ว่าเรื่องน้องย้ำใดละคนลุก
อีหลีใดข้อยก็ยังขนลุกได้
จะเป็นอย่างลูกสาวเนาะไม่น้อยแฟมิลี่เพิ่นไป เอฟ ซี เพิ่นก็อ่ะเนาะ
ดีใจนำใด ดีใจนำน้องเพิ่นคือกันดีใจอยู่นำ
ดีใจเนาะ บัลแล้วเพิ่นสิริ บัลแล้วเพิ่นสิ recap ได้
ลูกคำหล้า
recap น้องเพิ่นสิ recap คนเดียวเพิ่นว่าบ่ให้เจ๊ขาวมากะย่าเพิ่นว่าเพิ่นแพงของเพิ่นแหละบัดหลายมื้อหลายเว้นเพิ่นก็สิไปเยี่ยมแหละเพิ่นสิไปถ่ายเพราะว่าเพิ่นก็มีซ่องของเพิ่นเด้แม่น้อยแฟมิลี่เขาฝากซ่องนำเพิ่นแน่เด้อฝากกดติดตามเพิ่นแน่เพราะว่า
<laughs> เขามี ฝากช่องแหน่เด้อ แม่น้อย
คลิปของเพิ่นกับประมาณแบบว่า
เฮ็ดกินเฮ็ดอยากพื้นบ้านเนาะพี่น้อง
เฮ็ดกินเฮ็ดยากแบบบ้านๆแบบว่าอยู่ตามบ้านตามเฮือนแบบชีวิตประจำวันเข้าป่าหาหน่อไม้ประมาณนี้อ่ะประเด็นที่สี่นะคะ
บ้านๆเข้าป่าเข้าดงบ้าง
ที่มีคนบอกว่า ว่า เอาคิดก่อนเดินหน่อยหนึ่งว่า
ว่า <laughs> คุณเจ้เฮาลืมเลย
น้องเขาเป็นไผมาจากสายอันนี้ก็ประเด็นที่คนอยากรู้จักคือการคนอ้าวทำไมน้องอันนี้คือมีกระแสในโลกโซเชียลหลายแท้ภายในสองเดือนสามเดือนกับเป็นบุญของน้องเขาอันนี้เป็นบุญที่น้องเขาสะสมมา
เออ
เพราะว่าเขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เกิดมาเพื่อจะเป็นแสงสว่างเพื่อจะเป็นสปอตไลท์
เพื่อ เพื่อ
แม่นบ่
รอคอยแม่น
เพราะว่าหนึ่งคนเนี่ยนะก่อนสิดังได้เนี่ยมันก็หนึ่งในล้านหรือหนึ่งในสิบล้านในปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจากไปออดิชั่นออดิชั่นวงหนึ่งไม่ได้แล้วมาวงหนึ่งและกระแสพุ่งกระจายแล้วคนก็มาหักมาแพงแบบว่า
สองเดือนเออ โอ้ รายได้แม่นบ่
มารวมแบบ สู้อุ้มอุ้มอุ้มสู้ ยู่นุ่นนอกนะภาษาลาวเน้นน้องทองมาเลยกะประมาณนั้นกะว่าแล้วก็ดีใจน้ำน้องนั่นแหละก็ขอให้น้องเขาแบบว่า
ดีใจนำล่ะ
สูงขึ้นสูงขึ้นแบบว่าเนาะให้เอฟ
ให้เออให้สว่างไสวขึ้นไปเรื่อยๆ
ซี ฮะ ให้สว่างสว่างสวัย
ให้มีคนฮักคนแพงให้มีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนเนาะ
ใจดีสนับสนุนน้องเขาเนาะ
ฮักแพงน้องเพิ่นแหน่เด้อ
เนาะ
เนาะว่าสิซะ
กะ ในฐานะแม่คนหนึ่ง แต่บ่ใช่แม่แท้ๆกับเจ๊ขาวกะ นะ ก็ขอมกขอบใจแบบเอฟ
เจ๊ขาวเพิ่นนิสัยดีเด้อพี่น้องคันเพิ่นมันได้ฮักได้แพงก็
ซี และ คันได้หักแต่แพงไป
มีมันหยังก็ฮักแพงกันเบิ่งแยงซึ่งกันและกันเพิ่นก็
แม่นแม่น หักสิปากจัดหน่อยหนึ่ง แต่ก็เว้าด้วยความจริงใจแบบว่าว่ากาว่า
<laughs> ปากร้ายแต่ใจดีพี่น้อีงเพิ่นเป็นคนตรงปกๆๆๆเนาะ
ใจด คันแบบว่า แม่น
<chuckles>
ก็คือประมาณนี่แหละก็ถามว่า ดีใจกับน้องดีใจมากไม่ได้ไปตอแหลเรื่องจริง ดีใจกับน้องหลาย
ดีใจแหละ
ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะช่วยสนับสนุนน้องแล้วฝากผู้ใหญ่ใจดีแบบดูแล take care support น้องแบบนี้ตลอดไปนะ เพราะว่า อี พี หน้าเนี่ยน้องคำหลาก็สิไปยังก็ไปเป็นแขกรับเชิญแม่แม่น้อย
ไปจ้ะ
แม่นกน้อย
โอ้
แม่นกน้อยชื่อแม่นกน้อยอุไรวันบ่ชื่อหยัง
แม่นแม่นแม่น
วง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 วันนั่นแหละ
วงอืม
ก็เป็นเกียรติเนาะแม่น
นกน้อยอุไรวรรณโอ้
เป็นเกียรติของน้องเขาเนาะวงใหญ่
วงใหญ่ได้น่ะวงใหญ่ วงใหญ่
อีกจังหนึ่งคนสิได้เคยขึ้นเวทีใหญ่ๆหมอลำใหญ่ๆระดับประเทศนี่
มัน
มันบ่ธรรมดาแล้วก็
โอ้ยเว้าแล้วขนลุกเลยเจ๊ขาว
โอกาสคนมันน้อยเนาะว่าแล้วก็ดีใจแหละ
<chuckles> เออดีใจนำน้อง
ว่าแล้วก็บ่ได้มีหยังหลายก็มีแต่ดีใจกับน้องเว้าหยังบ่ถูกเออ
มีแต่ดีใจนำน้องเด้อพี่น้องจนเว้ามันหยังก็บ่ถูกพี่เนาะ
ก็สิเว้าหยังเว้าหยังก็จนแบบว่าลืมหมดจักสิมาเว้าเรื่องหยังของน้องเตรียมมาแล้วสิมาเว้าเรื่องอันนั้นอันนี้
เออ
แต่ว่าเรื่องความสำเร็จของน้องแล้วลืมพากันลืมหมดเนาะ
มาฮอดแล้วลืม พากันลืมบ่เนาะมันสิเว้า
พากันลืมหมดกะสรุปก็คือแบบว่าสาธุให้ผู้ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนแหละช่วยผลักดันน้องเขาแบบว่าน้องเขาเป็นคนกตัญญูรู้คุณพ่อแม่แบบว่าฮักพ่อฮักแม่ ที่สำคัญที่น้องเขาได้ดีน้องเขาเจริญกับแบบนี้เนาะกาจังได้กาคลิปนี้ก็จบเท่านี้เนาะ
แม่น
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เด้อแล้วก็ฝากช่องแม่น้อยนำแม่น้อยแฟมิลี่
แฟมิลี่พี่น้อง เด้อผลักดันแม่น้อย
เพิ่นเน่เพิ่นก็แบบว่าเป็นชาวบ้านๆประมาณนี้เนาะ
ชาวบ้านๆพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกินเฮ็ดอยากไปตามธรรมดาหาอยู่หากินคลิปกันเนาะน้องเจ้ขาว
เออ เฮ็ด แม่น โดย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 จังไดกันลาเด้อเด้อพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบายสบายดี